ตอนนี้ท้องว่างและหิวและ
โอ้โฮ
อร่อยติดปากเราเลยจะพาไปชิมร้านหมูแดงหมูกรอบค่ะเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านลับอยู่ในซอกในหลืบการจะไปเนี่ยต้องใช้ความพยายามหน่อยร้านก็หายาก
ครับ
จานก็ต้องเตรียมมาเองข้าวก็ต้องพกมาเองใคร
โอ้โฮ ทำไมมันยุ่งยากอย่างงี้
ใครเมื่อยเนี่ยเก้าอี้ก็ต้องพกเองไม่มีอะไรให้เลยแต่อยากอร่อยต้องไปค่ะ
โอ้ แล้วมีคนไปกินไหมเนี่ย?
มีแน่นด้วยพาคุณผู้ชมค่ะลัดเลาะไปตามซอยวุฒากาศ ห้าสิบเจ็ด ถนนจอมทองนะคะไปที่ร้านเฮียเล็กมองผ่านๆอาจจะไม่แน่ใจร้านนี้เหรอ
เออ
เนี่ยพี่ปัดกำลังพาเข้าไป
โอ้โฮโอ้โฮมันอยู่ในซอก
นี่แหละค่ะร้านอยู่นี่คือร้านเนี่ยดูบ้านๆธรรมดาเลย
ครับ
ทั้งร้านเนี่ยไม่มีโต๊ะไม่มีที่นั่งไม่มีจานไม่มีช้อนไม่มีอะไรให้เลยสักอย่าง
ครับ อาแต่ถ้าสังเกตเมื่อกี้นะ น้องลูกปัดหิ้วปิ่นโตไปเองนะ
เออ ต้องหิ้วไปเองค่ะ
<laughs>
มีแค่หมูกรอบหมูแดงเท่านั้น
โอ้ ครับ
อยากจะอร่อยต้องอย่างที่บอกพกมาเองทุกอย่าง
แล้วก็มีคนขายใช่ไหม แค่นั้น <chuckles>
เออแต่บอกเลยค่ะว่าความอินดี้ของเขาเนี่ยไม่ได้ทำให้ลูกค้าเขาน้อยลงนะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยแวะเวียนมาซื้อหมูกรอบหมูแดงรสเด็ดของเฮียเล็กตลอดเวลาแถมยัง
ครับ
confirm อีกด้วยว่าอร่อยที่สุดในย่านนี้แล้วที่ร้านนะคะมีหมูกรอบหมูแดงหมูอบกระเทียมขายลูกค้าสามารถเอาจานมาใส่เองหรือจะซื้อใส่กล่องใส่ถุงกลับบ้านไปทานก็ได้สูตรเด็ดเคล็ดลับของหมูกรอบในตำนานอยู่ที่หมูสามชั้นผ่านการย่างดิบมาก่อน
โอ้โฮ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากนั้นค่อยเอาไปทอดอ
ดูสิ ดูหืมูกรอบสิดูหนังนี่อื้อฮื
ม ให้หนังมันกรอบนะ
อ
เวลาสับเนี่ยมันจะได้ยินเสียงความกรอบจนเฮียเล็กเจ้าของร้านยังแอบคิดว่าทำไมถึงกรอบได้ขนาดนี้
เออ
แล้วก็ยังมีเสิร์ฟพร้อมกับน้ำราดหมูแดงรสเด็ดทำมาจากน้ำหมักหมูแดงผสมถั่วกับงา
อื้อฮื อ นี่แหละนี่แหละ
นี่
ไฮไลต์มันต้องอยู่ที่เนี่ยน้ำราด
คือ มันต้องอยู่ที่น้ำด้วยน้ำราดใครได้ลองต้องติดใจทุกรายเลยนะคะเพราะว่าเฮียเล็กเขาทำเองทุกขั้นตอนคือเขาบอกว่าทำเองยกเว้นเลี้ยงหมูอะถ้าเลี้ยงได้ก็คงเลี้ยงให้แล้วอะไรอย่างนี้
ครับ <laughs> ครับ
ราคาขายขีดละ หกสิบถึงหกสิบห้า บาทเฮียเล็กเล่าว่าเมื่อก่อนขายตามสั่งอยู่ในโรงงาน สามสิบห้า ปีก่อนที่จะออกมาหาอะไรทำก็เลยทำตัดสินใจทำขายหมูกรอบหมูแดงแบบเกาเหลาในตลาดคอนเซปต์ที่ร้านคือไม่มีจานไม่มีช้อนไม่มีที่นั่งให้
ครับ
อาศัยลูกค้าไปซื้อร้านอื่นแล้วก็เอาจานมาใส่หมูกรอบหมูแดงร้านเฮีย
เออ โอ๊ย ครับ
คือเฮียทำแบบนี้สามสิบห้าปี
เฮียเล็กหุงสักหม้อได้ไหมครับ ข้าวอะ <chuckles>
<laughs> คือขายจนตลาดปิดก็เลยกลับมาเปิดที่บ้านแต่ยังคงคอนเซปต์เดิมคือไม่มีทุกอย่างให้เหมือนเดิม
ครับ
หลายคนสงสัยว่าทำไมไม่ทำร้านให้คนนั่งทานเฮียแกอินดี้ไงแกตอบสั้นๆว่าอะไรรู้ไหม
เออ อะไรอะ
ขี้เกียจล้างจาน
โอ้
<laughs> ชัดเจน
จ้างหนูไปล้างก็ได้ <chuckles>
เป็นคำตอบที่ชัดเจนมาก
ดูซิ อ่าไอ้คนนี้เอาจานมาเอง
นี่อันเนี้ย มาเอาจานมาเองแต่เฮียก็ตักให้แบบนี้
ครับ ครับ
แต่ว่าใครสนใจรีบหน่อยนะจ๊ะแต่ละวันเขาเปิดขายสองรอบเท่านั้นและรอบละหนึ่งชั่วโมงอินดี้มะตอนเช้า
โอ้โฮ
สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงแล้วก็ปิดร้านนะใครมาหลังจากนั้นไม่ขาย
ครับ ฮะ
รออีกทีบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
โอ้โฮ
แล้วก็ซิบแบบนี้เฮียเล็กเนี่ยเขาจะแขวนนวมแล้วเขาจะขายถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้น
อา โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นใครอยากไปพิสูจน์ในรีบเลยนะคะอีกไม่กี่วันเท่านั้นนะ
ครับ
โอ้
วันหนึ่งขายสองรอบช่วงเช้ากับช่วงบ่ายและรอบละหนึ่งชั่วโมง
โอ้
โอ้โห
แต่ลูกค้าแน่นแสดงว่าเฮียเล็กเนี่ยเด็ดจริง
ครับ น้องน้องเอ๋ยดูดิใต้โต๊ะเรามีจานไหม
เดี๋ยวเอาจานไปนะคะ
เออ
เออว่าต้องเป็นกะละมังเพราะว่าเฮียแกก็เลิกกิจการแล้วนะเออ
เออต้องไปเหมานะใครอยู่แถวนั้นนะฮะก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเสียงสับดิ
ใช่ค่ะโอ้โห เสียงมันกรอบจริงนะ
นี่ไอเสียงที่กกกไม่ใช่สับนิ้วไปนะหมูกรอบนะเออเห็นแล้วก็อ้
<laughs> หมูกรอบจริง โอ
ยากทานจริงๆนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ